คุณเคยเปิดตู้เย็นแล้วพบว่ามีบางสิ่งจ้องมองกลับมาหาคุณไหมครับ ไม่ใช่ของเน่าเสีย ไม่ใช่เนื้อแช่แข็งธรรมดา แต่เป็นเงาที่รอวันละลาย นั่นคือจุดเริ่มต้นของความสยองขวัญในค่ำคืนนี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเสียงกระซิบยามค่ำ คืนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของสิ่งที่ถูกแช่แข็งไว้ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในครัวที่เปลี่ยนพื้นที่อบอุ่น ให้กลายเป็นหลุมฝังศพเย็นเฉียบ ที่ซ่อนเร้นอยู่หลังบานประตูสีขาวซีด เรื่องนี้มีชื่อว่า เงาในตู้เย็น สิ่งที่แช่แข็งรอวันละลาย ถูกส่งมาโดยคุณปอครับ ชายหนุ่มอายุ 20 ปลายๆ เพิ่งได้งานใหม่ในบริษัทใหญ่ และต้องย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเช่าหลังเล็กๆ ในย่านเก่าแก่ของเมือง บ้านที่ดูภายนอกแล้ว สงบ เงียบ และไม่มีพิษภัยใดๆ บ้านหลังนี้มีทุกอย่างครบครัน มีเฟอร์นิเจอร์เก่าๆที่ใช้งานได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ดูเก่าแก่และโดดเด่นจนน่ากลัว นั่นคือตู้เย็น ตู้เย็นสีขาวซีดขนาดใหญ่ รุ่นโบราณตั้งแต่ยุคไหนไม่มีใครรู้ มันตั้งอยู่โดดเดี่ยวที่มุมห้องครัว เหมือนเป็นวัตถุโบราณที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังความเจริญ สภาพของมันดูทรุดโทรม ผิวเหล็กมีรอยบุบและรอยสนิมประปราย และทุกครั้งที่มันทำงาน มันจะส่งเสียงหวีดหวิวเหมือนมีใครกำลังร้องไห้หรือหอบหายใจอยู่ในนั้น คุณปอพยายามจะขอเปลี่ยนตู้เย็นครับ เพราะเสียงมันดังจนรบกวนสมาธิ แต่เจ้าของบ้านซึ่งเป็นหญิงชราที่ดูเฉยเมยมาก บอกกับเขาด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่า ตู้เย็นหลังนี้มันยังใช้ได้ดี อย่าไปยุ่งกับมัน อย่าไปถอดปลั๊กมัน ให้มันอยู่ในที่ของมัน คุณปอจำเป็นต้องยอมรับไป เพราะค่าเช่าบ้านหลังนี้ถูกอย่างไม่น่าเชื่อ ถูกจนเหมือนมีเหยื่อคนก่อนหน้านี้จ่ายส่วนต่างไว้ให้แล้ว และแน่นอนว่า ความจำเป็นมันชนะความสงสัยเสมอในยุคนี้ คืนแรกที่ย้ายเข้า คุณปอจัดของใช้จำเป็น แล้วก็เริ่มใช้ตู้เย็น ข้างในตู้เย็นนั้น มันเย็นเฉียบกว่าตู้เย็นทั่วไปมากครับ ความเย็นที่แผ่ออกมาไม่ได้ทำให้เขารู้สึกสดชื่น แต่มันทำให้เขารู้สึกเหมือนมีมือที่เย็นเฉียบ เหมือนน้ำแข็งที่กำลังละลายกำลังลูบไล้ไปตามแขนของเขา เขาสังเกตเห็นน้ำแข็งที่เกาะตัวหนา โดยเฉพาะที่ช่องแช่แข็ง มันเกาะเป็นชั้นหนา เหมือนม่านน้ำแข็ง หรือกำแพงน้ำแข็งที่ปิดบังอะไรไว้บ้านไหน คุณปอพยายามจะขูดน้ำแข็งออก แต่เขาหยุดชะงัก เพราะเขานึกถึงคำพูดของเจ้าของบ้าน อย่าไปยุ่งกับมัน คุณปอเริ่มสังเกตเห็นเรื่องแปลกๆครับ ทุกครั้งที่เขาเปิดตู้เย็น เขาจะรู้สึกเหมือนมีเงาวาบผ่าน เงาดำๆที่แวบหายไปอย่างรวดเร็ว เมื่อแสงไฟสลัวๆจากตู้เย็นส่องถึง เขาคิดว่าคงตาฝาด เป็นผลจากแสงสะท้อนของความเย็นจัด แต่เงาเหล่านั้นก็เริ่มถี่ขึ้น และชัดเจนขึ้น จนเริ่มมีรูปทรง คล้ายใบหน้าคน คืนที่ 3 คุณปอเปิดตู้เย็นเพื่อหยิบน้ำ และเขาก็เห็นมันชัดเจนครับ เป็นเงาที่ไม่สามารถถูกอธิบายด้วยหลักฟิสิกส์ ที่ขอบช่องแช่แข็งมีบางสิ่ง มันเป็นเงาของใบหน้า ถูกตรึงไว้ในน้ำแข็งหนาเตอะ เงาใบหน้านั้นไม่มีรายละเอียด มันเป็นเพียงรอยประทับสีดำคล้ำที่ถูกฝังอยู่ใต้ชั้นน้ำแข็ง แต่สิ่งที่ทำให้เขาแทบขาดใจคือ ดวงตาสองจุดจ้องมองตรงมาที่เขาอย่างแน่วแน่ ไม่ใช่การสะท้อน แต่เป็นการจ้องมอง คุณปอช็อกจนทำขวดน้ำหลุดมือ เขารีบปิดตู้เย็นอย่างแรง เขาทำได้แค่ยืนนิ่งในความมืดของห้องครัว กับตู้เย็นที่ส่งเสียงหวีดหวิว ราวกับสิ่งที่ถูกขังอยู่ข้างในกำลังหัวเราะเยาะเขาอยู่ คุณปอพยายามลืมสิ่งที่เห็นในคืนนั้น เขาตั้งกฎกับตัวเองว่า ห้ามเปิดช่องแช่แข็งเด็ดขาด และให้เปิดตู้เย็นให้น้อยที่สุด เพื่อหลีกเลี่ยงการสบตากับเงาใบหน้าในน้ำแข็งนั้น แต่การหนีมันไม่ได้ช่วยให้พ้นครับ สิ่งที่ถูกแช่แข็งไว้ มันเริ่มส่งสัญญาณ 4 วันต่อมา หลังจากที่เขาทนอยู่กับความหวาดระแวง สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ ตู้เย็นมันเสีย มันไม่ได้เสียแบบดับไปเลย แต่ช่องแช่แข็งมันเริ่มละลาย และละลายอย่างรวดเร็วผิดปกติ น้ำแข็งที่เกาะหนาเริ่มถอยร่น น้ำเริ่มเจิ่งนองพื้นครัว คุณปอต้องรีบจัดการกับน้ำที่ไหลออกมา เขาต้องเปิดตู้เย็นเพื่อหาทางแก้ไข สิ่งที่ทำให้เขาหายใจไม่ทั่วท้อง และทำให้ความกลัวพุ่งถึงขีดสุดคือ ขณะที่น้ำแข็งละลาย เงาใบหน้าที่ถูกแช่แข็งนั้นก็เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เงาดำนั้นไม่ใช่แค่รอยประทับสองมิติอีกต่อไป มันเริ่มมีมิติ มีความลึก เหมือนเป็นผิวหนังที่ถูกกดทับอยู่ คุณปอเล่าว่าเขาเห็นดวงตาที่เริ่มมีประกายสีดำที่ดูเหมือนจะกระพริบได้เล็กน้อย เขาเห็นปากที่เริ่มจะขยับได้เล็กน้อย เหมือนกำลังพยายามเปล่งเสียง ยิ่งน้ำแข็งละลาย ยิ่งเหมือนม่านแห่งความลับถูกเปิดออกมา คุณลองจินตนาการถึงความรู้สึกที่ต้องยืนอยู่หน้าวัตถุที่กำลังละลาย ซึ่งในนั้นมีใบหน้าของสิ่งมีชีวิตที่ถูกแช่แข็งไว้กำลังมองคุณอยู่ ความเย็นที่แผ่ออกมา มันไม่ได้มาจากเครื่องทำความเย็น แต่มันมาจากความหนาวเหน็บของวิญญาณที่ถูกกักขัง คืนที่น้ำแข็งละลายเกือบหมด คุณปอนอนไม่หลับเลยครับ เขาได้ยินเสียงที่เปลี่ยนไปจากเสียงหวีดหวิวของคอมเพรสเซอร์ มันเป็นเสียงกระซิบ เสียงแผ่วเบาที่เหมือนเสียงลมหายใจที่ถูกกักเก็บไว้ในความเย็นมานาน หนาว ฉันหนาวเหลือเกิน เปิดให้ฉันหน่อย เสียงนั้น นุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยความอ้อนวอน และความเจ็บปวด ทำให้คุณปอรู้สึกสงสาร และนั่นคือกับดักที่อันตรายที่สุด ความสงสาร เขาคลานไปที่ตู้เย็นด้วยความลังเล เปิดตู้เย็นช้าๆ เขาใช้ไฟฉายจากโทรศัพท์ส่องเข้าไปในช่องแช่แข็ง สิ่งที่เขาเห็นในช่องแช่แข็ง มันทำลายสติสัมปชัญญะของเขาครับ ในช่องแช่แข็งที่น้ำแข็งละลายจนหมด สิ่งที่ถูกซ่อนไว้ก็ปรากฏแก่สายตาของคุณปอ ความจริงอันน่าสยดสยอง มันเป็นเส้นผม เส้นผมสีดำยาวที่ถูกแช่แข็งรวมกับผนังด้านในของตู้เย็น ไม่ใช่แค่เส้นผม แต่เป็นเส้นผมที่ยาวต่อมาจากกะโหลกศีรษะ คุณปอมองเห็นศีรษะด้านหลังที่ถูกตรึงไว้กับผนัง ถูกฝังอยู่ในชั้นโฟมและเหล็กด้านในของตู้เย็น ร่างกายที่เหลือถูกซ่อนอยู่ในโพรงกำแพงด้านหลังตู้เย็น ถูกผนึกไว้มานานแสนนาน คุณลองจินตนาการถึงความจริงที่ว่า ตลอดหลายวันที่ผ่านมา ใบหน้าของเธอถูกหันมาจ้องมองผ่านช่องแช่แข็งมาตลอดเวลา และใบหน้านั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อม คุณปอพยายามจะดึงสติกลับมา เขาต้องทำอะไรสักอย่าง โทรแจ้งตำรวจหรือวิ่งหนีไปทันที แต่ทันใดนั้น ไฟในตู้เย็นดับลงทันที ไฟในตู้เย็นดับลงทันที เหมือนมีใครบางคนไม่ต้องการให้เขาเห็นสิ่งที่เหลืออยู่ ห้องครัวตกอยู่ในความมืดมิด และความเย็นที่แผ่ซ่านออกมาจากตู้เย็น เป็นความเย็นที่มีชีวิต แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ได้มาจากในตู้เย็น แต่มันมาจากข้างหลังเขา ขอบใจนะ ฉันหลุดออกมาแล้ว คุณปอไม่กล้าหันไปมองครับ เขาได้ยินเสียงน้ำ เสียงแกวกแกวกที่เปียกชื้นดังขึ้น แล้วตามมาด้วยเสียงลากที่หนักและเฉอะแฉะ ลากผ่านพื้นกระเบื้องที่เย็นเฉียบ เขาคลานหนี พยายามจะไปถึงประตูห้องครัว เสียงลากนั้นตามมาติดๆ คุณปอรู้สึกว่ามือที่เย็นเฉียบและเปียกชื้น เหมือนมือที่เพิ่งละลายจากน้ำแข็งกำลังคว้าเข้าที่ข้อเท้าของเขา เขาดิ้นรนสุดกำลัง ถีบขาออกไปอย่างแรง เขาลุกขึ้นวิ่ง วิ่งไปที่ประตู เปิดประตูแล้วพุ่งตัวออกไป โดยไม่สนใจอะไรอีกแล้ว ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในห้องครัวที่เต็มไปด้วยน้ำเย็นเฉียบ คุณปอวิ่งหนีออกมาจากบ้านหลังนั้น โดยไม่หันกลับไปมองแม้แต่วินาทีเดียว เขาใช้เวลาหลายวันกว่าจะรวบรวมสติและโทรแจ้งตำรวจเรื่องบ้านเช่าและสิ่งที่เขาเห็น แต่เมื่อตำรวจไปถึง สิ่งที่เขาเล่าก็กลายเป็นเพียงเรื่องเพ้อเจ้อของคนเสียสติ รายงานจากตำรวจบอกว่า บ้านหลังนั้นว่างเปล่า ห้องครัวสะอาด ไม่มีร่องรอยของการงัดแงะหรือการฆาตกรรม และสิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือ ตู้เย็นหลังนั้นหายไปแล้ว ไม่มีหลักฐาน ไม่มีร่องรอย เหลือเพียงความว่างเปล่า และความเย็นที่ยังคงตกค้างอยู่ในครัว คุณคิดว่าสิ่งที่แช่อยู่ในตู้เย็นนั้น มันคือวิญญาณ หรือมันคือร่างที่ยังสมบูรณ์ ที่รอให้น้ำแข็งละลายเพื่อเป็นอิสระ ตู้เย็นหลังนั้น มันแค่สถานที่เก็บซ่อน หรือมันคือกับดักที่ต้องอาศัยความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ เพื่อให้คนที่อยู่ข้างในได้ออกจากความเย็นนิรันดร์ เจ้าของบ้าน หญิงชราที่ดูเฉยเมยคนนั้น เธอไม่ได้ต้องการให้คุณปอจ่ายค่าเช่า เธอต้องการให้คุณปอละลายน้ำแข็งให้เธอ คุณปอบอกว่า ทุกวันนี้ทุกครั้งที่เขาเปิดตู้เย็นใหม่ เขาจะรู้สึกถึงความเย็นพิเศษที่ลึกซึ้งกว่าปกติ และเขามักจะหันไปมองด้านหลังของตัวเอง เพราะเขารู้ว่าบางสิ่งที่หลุดออกมาจากน้ำแข็งในวันนั้น อาจจะยังคงติดตามเขาอยู่ รอคอยที่จะได้แช่แข็งเขาไว้ในตู้เย็นหลังใหม่ บางครั้งเราก็ไม่ควรซื้อของมือสอง โดยเฉพาะของที่ดูเหมือนจะเก็บความลับ เก็บร่างกายไว้ในความเย็นนานนับ10 ปี และนี่คือเรื่องราวของเงาในตู้เย็น สิ่งที่แช่แข็งรอละลายครับ เรื่องราวที่สอนให้เรารู้ว่า บางความลับที่ถูกแช่แข็งไว้ ไม่ควรถูกละลาย ถ้าคุณเคยเจอเรื่องหลอนในครัว หรือเคยกลัวตู้เย็นเก่าๆในความมืด อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าให้เราฟังใต้โพสต์นี้นะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องราวในค่ำคืนนี้ ฝากกด Like กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ แล้วเราจะกลับมาพร้อมกับเสียงกระซิบที่เยือกเย็นในคืนต่อไปครับ